สวัสดีครับ Relax in Heart นะครับ อยู่กับผมนะครับฟิล์ม วันนี้มากันในหัวข้อเรื่อง อย่าคิดมากเกินไป มีใครเป็นบ้าง มีใครเป็นบ้าง ผมว่าเป็นทุกคนแหละ ผมเองก็เป็นเหมือนกันนะครับ ในอดีต การที่เราคิดมากเกินไปเนี่ย มันส่งผลที่มันแบบไม่ดีในระยะยาวทุกด้านเลยนะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นด้านสุขภาพ การที่คุณคิดมากมันทำให้สมองทำงานหนัก สามารถเป็นมะเร็งในสมองได้นะ ทุกอย่าง แต่คุณจะถามว่า เฮ้ยคุณจะไม่คิดมากได้ไงเรื่องปัญหาที่มันมาเต็มหมดเต็มชีวิตไปหมด แค่ไม่ต้องคิดครับ ถามว่าทำไงไม่ต้องคิด การที่เราคิดมากเนี่ย มันเกิดจากการที่คุณไม่อยู่กับปัจจุบันขนาด ฟังคำนี้ดีๆนะครับ ไม่อยู่กับปัจจุบันขนาด คุณคิดถึงอนาคต อุ้ย ความซวยจะมาเยือนฉันแล้ว ใบแจ้งหนี้กำลังจะมา จะมีคนโทรมาทวงหนี้ฉัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะต้องเจอเรื่องซวยแบบนี้แล้ว หรืออยู่กับอดีต ทำไมฉันไม่น่าทำอย่างนั้นเลย ทำให้ปัญหาในอนาคตฉันจะแย่แน่ๆ นึกถึงอดีตกับอนาคตครับ เนี่ยแหละ การที่คุณนึกถึงอดีตและอนาคตมากเกินไป มาทำให้คุณคิดมาก แล้วคุณถาม แล้วหลายคนอาจจะถามว่า แล้วอยู่ปัจจุบันมันช่วยอะไร ก็อยู่กับปัจจุบันขนาดครับ โทรมาก็โทรมา โทรมาทวงก็บอกตรงๆว่าไม่มี ตอนนี้ผมยังไม่มี ไม่ต้องไปคิด คุณอย่าสร้างภาพในจินตนาการของคุณขึ้นมาว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามสร้างภาพ จำคำนี้ไว้นะครับ ในยามที่คิดลบ ห้ามสร้างภาพในจินตนาการของคุณขึ้นมา ถ้าจะจินตนาการให้จินตนาการแต่เรื่องดีๆ จินตนาการว่าเฮ้ยเจ้านี่จะโทรมาคุยกับฉันดีๆเว้ย เขาจะโทรมาแค่โทรมาถามว่าฉันเป็นยังไงบ้าง เขาจะพูดกับฉันดีขึ้น เนี่ยให้คิดแต่เรื่องดีๆ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้กฎแรงดึงดูดมันทำงาน การที่คุณเข้าสู่คลื่นด้านลบเนี่ย มันทำให้คุณดึงแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิต เนี่ยวันนี้แค่คุณคิดแล้ว ตอนนี้ตอนเช้าคุณคิดแล้วตอนบ่ายเนี่ยจะมีเจ้าหนี้โทรมาทวงคุณ มันจะทำให้คุณแบบว่าเกิดการที่แบบว่ามีความเครียดอะ กังวล คุณมีความกังวล คิดมากเกินไป หรืออะไรก็แล้วแต่ บางคนที่จะทำความฝันเนี่ย คิดไปแล้วฮะ ถ้าเกิดว่าฉันลงมือ สมมุติฉันจะขายของ แล้วถ้าขายไม่ได้ล่ะ ขายไม่ดีล่ะ แล้วถ้าอย่างนู้นอย่างนี้ล่ะ ไม่ได้ทำครับ คิด คิดอย่างเดียว เฮ้ย อย่าไปคิดมัน มันอาจจะขายดีก็ได้คุณ คุณไม่สามารถให้คำตอบตัวเองได้ จนกว่าคุณจะอยู่กับปัจจุบันขนาด สิ่งที่ให้คำตอบคุณดีที่สุดก็คือปัจจุบันขนาดจริงไม่จริง ใช่ไหม ดังนั้นนะครับผม การอยู่กับปัจจุบันเนี่ย และคุณไม่ต้องคิดอะไรมากเกินไป อะไรจะเกิดให้มันเกิด คุณแค่ต้อง don't care ครับ ใช้กฎอับราฮัมฮิก don't care อย่าไปสนใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มีความสุขกับปัจจุบันขนาด ตอนเนี้ยอ่ะคุณกำลังจะกินข้าว เฮ้ย ฉัน enjoy ฉันมีความสุขตอนเนี้ย ใครจะโทรมาก็โทรดิ โทรมาแล้วไงอ่ะ อืมโทรมาทวงหนี้แล้วไงก็ก็ตอนนี้ยังไม่มี ให้มันเกิดแต่ฉันไม่คิดฉันไม่รู้ใครจะโทรมาบ้างวันนี้มาโทรจะมีเรื่องซวยอะไรเกิดขึ้นกับฉันฉันไม่รู้ฉันอยู่กับปัจจุบันขนาดและฉัน happy ก็เนี่ยถ้าคุณทำอย่างเงี้ยจักรวาลการที่คุณมันเท่ากับว่าคุณอยู่ในคลื่นเดียวกับจักรวาลในแรงในแรงดึงดูด มันจะมีเรื่องราวบางอย่างมาช่วยให้คุณชีวิตคุณราบรื่นขึ้น ผมอยากให้คุณลองทำนะเพราะคนสำเร็จใช้กฎนี้ทุกคน อืมผมเองก็ใช้ครับถามว่ามีเรื่องดีเกิดขึ้นไหม มี ผมบอกเลยว่ามี มีเรื่องดีเกิดขึ้นแบบที่มันไม่คาดฝันเงินที่มันไม่คิดว่ามันจะได้จากส่วนเนี้ยแล้วมันก็ได้มาในบางส่วน มันช่วยมันได้มาช่วยเราในบางครั้งอ่ะในระหว่างที่ผมคิดดีอ่ะ ผมไม่รู้นะว่าผมจะผ่านจุดนี้ได้ยังไงตอนนั้นมีขาดแคลนเงินตอนนั้นเงินกำลังช็อตแล้วมันก็มีเงินเข้ามาช่วยเราจริงๆครับ เออมันมีจริงๆนะแค่คุณมีความสุขกับมันไว้มันก็น่าสนุกดีคิดเออเว้ยฉันจะไปหาจากไหนมาเคลียร์ตรงนี้วะ นั่นสิเดี๋ยวจักรวาลก็จะส่งมาให้ฉัน ฉันจะอยู่ในคลื่นหน้าที่ของคุณแค่คุณต้องอยู่ในเวคลื่นที่มันดี แค่นั้น อย่าไปคิดมากเกินไปครับทุกเรื่องคุณแค่ต้องเลิกคิด ทำยังไงฝึกยังไงก็ได้นั่งสมาธิคุณจะทำยังไงได้ยังไงก็ได้ปัญหาคุณจะแก้ได้ก็ต่อเมื่อคุณเลิกคิดและอยู่กับปัจจุบัน การที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยคุณจะรู้ว่ามันจะแก้ไขยังไง คุณหลายคนจะถามว่ามันแก้ไขยังไงเนี่ยปัญหาอยู่ตรงเนี้ย ก็อยู่กับปัจจุบันสิ เจ้าหนี้โทรมาไม่มีเงินก็บอกว่าไม่มีก็นั่นแหละวันนี้ก็แก้ไขได้แล้วแล้วมันแก้ไขยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็โทรมาอีก ก็ ก็ให้มันโทรมา ก็โทรมาเรื่อยๆก็รับก็บอกไม่มี อยู่ปัจจุบันอ่ะเดี๋ยวต่อตัวคุณในปัจจุบันเขาจะหาทางแก้ได้อยู่ดีอ่ะ แก้แบบไม่ซีเรียสด้วยจริงไม่จริงพอถึงพอถึงเรื่องราวยากๆจริงๆในตัวคุณในปัจจุบัน ก็แก้ไขปัญหาได้ทุกครั้ง จริงไม่จริง ไม่ว่ามันจะแก้ในทางที่ดีที่ร้ายมันไม่มีคำว่าดีร้ายครับมันคือการแก้ปัญหาดีที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้แล้ว แค่นั้น ดังนั้นนะครับตอนนี้ใครก็ตามที่เจอปัญหาอยู่นะครับคุณไม่ต้องคิดถึงปัญหานะไม่ต้องไปคิดมันคุณรับรู้แล้วโอเคฉันรับรู้แต่ฉันจะไม่คิดถึงมัน ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจักรวาลจักรวาลเขาจะจัดการเรื่องนี้ให้คุณหมดเลยคุณแค่ต้องอยู่หน้าที่ของคุณคือคุณต้องอยู่ในคลื่นเดียวกับเขาเพื่อที่เขาจะได้ส่งอะไรมาช่วยคุณได้ คุณต้องมองโลกในแง่ดีอยู่กับปัจจุบันถ้าแค่คุณทำอย่างนี้ได้อะยังไงวันหนึ่งคุณก็จะมีความสุขมีความสุขแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตด้วย เดี๋ยวความฝันไอเดียอะไรมันจะค่อยๆเกิดขึ้นในหัวคุณ ตอนแรกผมไม่เชื่อนะจนกระทั่งมันมาถึงวันนี้มันมีไอเดียเกิดขึ้นในหัวคุณจริงๆ ไม่อย่างนั้นวันนี้คุณไม่มาเห็นผมพูดอะไรแบบนี้นะอาจจะเห็นผมเป็นแค่พนักงาน เดลิเวอรี่ ส่งอาหารทั่วไปยันอายุเยอะก็เหมือนเดิม ส่งอาหารเพราะคิดอะไรไม่ออก จริงๆในหัวไม่ใช่คิดอะไรไม่ออกนะผมไม่เคยอยู่กับปัจจุบันเลยตอนนี้ผมทำงานแบบนั้นนะเอาแต่นั่งคิดว่าวันนี้จะหาเงินยังไงอยู่กับอนาคตพรุ่งนี้กูจะหายังไงมีเจ้าหนี้เจ้านี้รอเจ้าหนี้คนนี้รอจ่ายคิดแต่เรื่องอนาคตคิดแต่เรื่องหาเงินอย่างเดียว ทำให้ผมไม่ได้มีความสุขกับปัจจุบันขนาดเลย มันทำให้ผมไม่สามารถมีไอเดียอะไรที่แบบที่จักรวาลส่งมาให้ผมแล้วผมก็ไม่สามารถรับได้เลยต่อให้รับขึ้นมาผมก็คิดลบไปแล้วโอ้มันทำไม่ได้หรอก แค่นี้เงินแค่นี้ยังจะหาไม่ไหวแล้วยังทำงานเหนื่อยจะตายจะเอาเวลาไหนไปทำอ่ะแล้วผมก็ทิ้งความฝันผมทิ้งความฝันไปเยอะมากๆเลยในชีวิต ดังนั้นนะครับผมอยากให้คุณทุกคนอยู่กับปัจจุบันนะ อย่าคิดมากเกินไปเราทุกคนมีพรสวรรค์นะครับ พรสวรรค์นั้นก็คือชีวิต เราทุกคนมีพรสวรรค์ที่เรียกว่าชีวิตไม่งั้นคุณไม่ได้มาเกิดเป็นคนตอนนี้หรอก ชีวิตคุณเนี่ยคือพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่คุณจะสามารถสร้างอะไรที่งดงามมากมายเกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้ ดังนั้นอย่าทำให้มันต้องสูญเปล่านะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาพูดประมาณนี้ยังไงก็ใครที่เจอปัญหาอะไรอยู่ก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้เสมอนะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณนะครับจงเจิดจรัสดั่งดวงอาทิตย์และมอบแสงท่ามกลางความมืดมิดดั่งจันทราครับ Relax in Heart สวัสดีครับผม